ผมมันร้อน
ผมคือเยอะใช่ไหม
จะมอเก่าอีกแล้ว <laughs> มากับมอเก่าอีกแล้ว
เรานี่แหละ เรามีกันแค่นี้
เรามีกันแค่นี้ เราจะไม่ทิ้งกัน
นี่ก่อนดำเลยแล้ว
ใช่เกียว นั่งไม่โหลดนี่นั่งไม่ไปที่นั่ง เต็มงานมาเลย ไหนว้าว สวย เจ้าเจ้าเจ้า ขักเว้ย เอาห้างไม่ไผ่ได้เหรอ เอาจะไปทางไหนก่อนนี่
Người có 20 ngàn đi thuyền con.
คง
บินพยานมันจะไปบ่ได้
Dòng sông
ท่อนแดดท่อนแดด
Đi dòng thuyền đi, người có 20 lắm.
บ่ไปแล้ว คงโกคง แอมคงเหี่ยวกู <laughs>
Không hiểu à?
มาเช่ารถเนาะ ยี่เซ่
ขนาดพันจำเงิน
50,000จำเงินดิ
เอาเขาบอกมีพาสปอร์ตมียังมาจำเดี๋ยว
จำบัตรประจำตัวเลย
ใช่บัตรจะมีเหรอ
บ่หายแล้ว
เอามาจำก็ได้
50 50.
โอเค
Ok.
Em không hiểu.
แต่ถือ
เออ
โอ้ Việt Nam mi. Việt Nam.
ลาวก็มีลาวก็มี
เวียดลาว
ลาวก็มีลาวก็มี
เวียดนามมีลาวก็มี
เวียดนามมีลาวก็มี
ลาวก็มี
ลาวก็มีคือกัน
ลาวก็มีคือกัน
เราเจียวเวียดนามมีลาวก็มีคือกันเนาะรถถีบ
เวียดนามมีลาวก็มี
กวนตีนเนี่ยกวนตีน
Ok. Không có đi bay, có bay. Mấy đứa lầu không có ba ơi.
สิทีไปใส่ก็ทานเนี่ยสิที
จะไปถ่ายรูปไปเดียว
เอาเจ้าแล้วขั้นยังไงใส่คนละขั้นหรือเปล่า
ขั้นเท่าไหร่
Mấy chiếc không? Không chiếc này.
เช้าไปยังหลายขั้นแท้
50 ngàn một chiếc.
งั้น
Thả xuống.
ยกล้อใช่ยกล้อ
Ê, bằng này nè.
Ok.
50กว่ากูเช่ารถจักรอีก
อ๋อมันก็บ่ได้ฟิว โอ้ยเทื่อเดียวหนึ่งดอกเกียวทีก็ได้ได้
แพ้
ขี่มันเหมือนเลยบอก
Hello.
มองหนึ่ง
Ê.
เลี้ยง
À, mà 1, 2, 3 tiếng chưa tiền.
เนี่ย
One, two, three. Ok.
ได้
มาเตียงนำเลย
ซิก
2 tiếng 3 tiếng giống nhau. Ê.
น้องโยงมาจู
2, 1, 2, 3.
กินไปคน ถ่ายไปกินคาเฟ่ อ้าวจูมาทางนั้น ลีกลีกลีก คนอะไรกัน
กินเลยเนี่ย อ่ะส่งไป
Hai đứa 40.000 cô giữ xe cho. Đi thuyền hết có thể về lại không con? Ý là hai đứa con đi một thuyền, cô là người chèo. Ý là chồng cô chèo còn cô.
ไปหาส่งรถสิ
ได้ครับบอกให้
หาหมูก่อน
เขามาม่านำกันจะเละคุณบอก
ที่ไหนมันอยู่ที่ไหน มันเห็นคน
ใส่ว่า ต้นในบ้าน โอ้ยเอื่อยสูง
คนหลายหลายแม่
เฮ้ย โอ้มันหล่อ มันต้องเห็น
อยู่ไสล่ะ
ไอ้ยิ
อยู่ไสอยู่ไส อ๋อ
โทรหาเขาอะ
เออเออเดี๋ยวสิไปหาส่งรถหาด้วย
เขาไป มาถ่ายรูปอ่ะ โอ้ขึ้นลง
อย่าโค้ Dạ không.
Hai đứa năm nhìn đi thuyền vòng hết phố cổ xong cô đổ qua chợ đêm được luôn con. Để xe vô đây cô giữ cho nè.
Dạ không, dạ.
Đi xuống đây ủng hộ cô chiếu mà đi. Xuống chụp hình đẹp lắm thì mặt trời nó
Con đi rồi.
Đi rồi. Thì mặt trời nó hạ xuống chụp hình đẹp lắm. Hai đứa cái này.
רגע, אתם רוצות אפילו למחזיק מפתחות?
งาม
מחזיק מפתחות. כבשה?
พวกนั้นไปใช้ปิ่ง
เขากับโบหูคือกัน
อ้าวเจ้าก็ขี่ไปทางไหนบ่ได้ขี่นำเขาติ
เขาขี่
ארנב?
โอ้เท่เท่เท่
ג'ירפה?
ตัวละ200,000บ่นี่
งานฝีมือดิ
לא יודע, אבל זה אחד החמודים, זה גם מסיבי. זה כזה נשמר, זה לא.
איכותי, זה באמת איכותי.
נועה, אם אמא שלך תגיד לך שהיא רוצה כבר אחרי נכד, תביאי לה את זה, תגידי לה תחזיקי. תעשי לו גרו גרו גרו.
เอาไปเป็นลูกของลูกครู
จังนั้นก็ใส่สูทอันบ่เข้าใจกับก่อนแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวคู่ว่าเหรอ ว่าหยอกได้ซื่อๆได้พากันหัวก่อนเนาะ
จริง
โอ้ โอ้ย โอ้ยเด้ ดี
จักกันบ่
บ่จัก ก็ได้ไปใส่ล่ะ คนนั้นรถไปส่งเหรอ ไม่ไปถามเขาดิ
ใช่ไปใช่ล่ะ
ลงนเขาก็ได้เดี๋ยวเราไปส่ง
ไปค้างมันคือเก่าป่ะ
ฮะ
เมื่อค้างมันคือเก่าเหรอ
เออ โอ้โหบ่ยอมย่างได้เดียวอยู่
ได้ได้ได้